รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Success Channel ขอนำเสนอ The Success สนับสนุนโดย Exim Bank ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Success ทาง Success Channel รายการที่พาคุณผู้ชมไปเปิดแนวคิดของผู้บริหารเพื่อการปรับตัวของโลกธุรกิจที่ท้าทายในปัจจุบัน กับผมเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ สัปดาห์นี้เรายังพูดคุยกับผู้บริหารของ TCEB กันต่อ เดี๋ยวนี้ธุรกิจ MICE มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทุ่นแรงอยู่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างระบบความปลอดภัยผ่านทาง Facial Recognition หรือการใช้ Big Data มาทำข้อมูลให้เป็นประโยชน์ เทรนด์ของธุรกิจ MICE จากนี้ต่อไปมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปพูดคุยกับคุณศุภวรรณ ตีระรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ TCEB ครับ
ได้ค่ะก็จริงๆเราเวลาเราพูดถึงอีเวนต์ในอุตสาหกรรม MICE เราเนี่ยเราก็จะรวมไปถึงการจัดการประชุมนะคะแล้วก็ไปถึงการจัดงานแสดงสินค้าด้วยรวมอยู่ใน MICE ด้วยแล้วก็การจัดงานอีเวนท์ที่เป็นเทศกาลงานมหกรรมต่างๆไม่ก็อีเวนต์ขนาดใหญ่อันนี้เรารวมอยู่ในกลุ่ม MICE ทั้งหมดเลยนวัตกรรมปัจจุบันนี้มีเยอะมากนะคะเยอะกว่าเดิมมากแต่เดิมเนี่ยอาจจะมีนวัตกรรมที่เข้ามาบริหารจัดการงานสามช่วงด้วยกันใน MICE ที่เราให้ความสำคัญคือก่อนงานช่วงการจัดงานแล้วก็หลังการจัดงานนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยนวัตกรรมที่เอามาเสนอเนี่ยคือเรื่องของการสร้าง engagement กับลูกค้าที่เราเรียกว่า customer engagement เพราะว่าในธุรกิจทุกภาคธุรกิจเนี่ยลูกค้าคือหัวใจสำคัญทำยังไงให้งานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยสร้างการเชื่อมโยงความสัมพันธ์เข้าไปถึงหัวใจของลูกค้านะคะเพื่อที่จะสร้างความพึงพอใจแล้วลูกค้าก็แน่นอนก็จะกลับมาเข้างานซ้ำหรือบอกต่อได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำเรื่องของการให้การสนับสนุนตัวนวัตกรรมที่สร้าง engagement ให้กับลูกค้าทั้งเรื่องของ virtual event ทั้งเรื่องของการที่เป็นออนไลน์ meeting นะคะหรือก็แม้กระทั่งเรื่องของการทำ business matching ปัจจุบันนี้ไม่ต้องเจอหน้ากันเราก็สามารถทำให้เกิด transaction ในการสั่งซื้อได้ทางออนไลน์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ hygiene อย่างที่บอกว่าผู้จัดงานเองสถานที่จัดงานเองและคนที่จะเข้าร่วมงานเองเนี่ยค่อนข้าง concern เรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันโควิดเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีระบบของการสร้างความปลอดภัยตรงนี้เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขาลงทะเบียนโดยใช้หน้าถ่ายแล้วก็พอมาถึงงานเนี่ยไม่ต้องสัมผัสอะไรเลยเอาหน้าสแกนแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือแทนที่จะสแกนแค่หน้าวัดอุณหภูมิได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะดูอารมณ์ของผู้ที่จะเข้าร่วมงานด้วยว่า happy หรือไม่ happy ในช่วงงานแล้วก็สามารถ tracking วัดจำนวนคนได้จากตัวแค่ระบบ face recognition อันนี้อันนี้เป็นตัวที่เราอยากจะเน้นว่าเทคโนโลยีมันเข้าไปซึมซับอยู่ในทุกเกือบทุกขบวนการในการจัดงานและมากไปกว่านั้นเนี่ยเรื่องของ Data สำคัญมากนะคะที่สามารถที่จะเอา Data ถ้าผู้จัดงานหรือธุรกิจไหนสามารถเอาเรื่องของ Data มาวิเคราะห์ลูกค้าได้พฤติกรรมลูกค้าได้เนี่ยเท่ากับเขาซื้อหัวใจของการทำธุรกิจนั้นแล้วค่ะก็จะน่าจะครบหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างสร้างกลุ่มที่เป็นเอ่อ innovator ให้เข้ามาอยู่ในธุรกิจ MICE ให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้เป็นทางเลือกของผู้ประกอบการแล้วก็ส่วนที่สองคือเสริมเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รู้ว่าประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยีมันมากกว่าเพิ่มกระบวนการประสิทธิภาพในการทำงานเดี๋ยวนี้ต้องต่อยอดสร้างรายได้ให้องค์กรได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนด้วย incentive จากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่อง financial ก็ดีหรือจะเป็น non financial ก็ดีค่ะ
อย่างที่คุณศุภวรรณบอกนะครับ เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของธุรกิจ MICE แต่สิ่งที่สำคัญก็คือทักษะของแรงงาน ทักษะของบุคลากรในธุรกิจ MICE ที่จะต้องพัฒนาตามไปด้วยครับ นี่คือรายการ The Success ทาง Success Channel ในสัปดาห์นี้ ขอบคุณการสนับสนุนจากธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank สำหรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับกลับมาเจอกันสัปดาห์หน้าไปดูบทบาทของสสปน.หรือว่า TCEB รวมไปถึงวิสัยทัศน์จากนี้ต่อไปเป็นอย่างไรอาทิตย์หน้าเรากลับมาเจอกันครับ